ในทุกๆวันของการเดินทางของนักเรียนมาโรงเรียน สิ่งที่ผู้ปกครองคาดหวัง มันแบกความคาดหวังมาก เหมือนเขาอยากเห็นความก้าวหน้าความเคลื่อนไหว เมื่อส่งลูกไปเรียนโรงเรียนแห่งนี้ ที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ที่ผ่านมาเราแค่เช็คชื่อมาเรียนตอนเช้า แล้วจดใส่กระดานไว้ แต่ไม่ได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไรต่ออีกเลย แต่เราอยากมีนะ เหมือนโรงเรียนอื่นๆเขาที่มีความพร้อมในเมือง ที่มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่นำข้อมูลการเช็คชื่อ ขาดลามาสาย แจ้งส่งผ่านผู้ปกครอง โดยใช้มือถือ หรือการแจ้งผ่านช่องทางต่างๆ ระบบการศึกษาบ้านเรา คุณครูต้องรับภาระหน้าที่อย่างอื่นมากมาย นอกเหนือจากงานสอน ให้นักเรียนมีความรู้ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว ต้องทำเอกสาร การประเมิน หลายสิ่งมันจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดี แต่สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ผมจะต้องละเลยเด็กนักเรียนของผมได้ ที่จะต้องดูแลและแก้ปัญหาต่างๆ มันคือการแบกความคาดหวังที่ผู้ปกครองส่งผ่านมาให้พวกเรา ก็แค่อยากให้คุณครูไม่คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นแค่อาชีพ หรือทำเพราะหน้าที่ ทำงานให้หมดวัน ทำงานให้หมดเดือน แล้วรับเงินเดือน แต่อยากให้คุณครูมองเด็กนักเรียนเป็นเหมือนลูกหลานของตนเอง ถึงจะไม่ใช่ก็ตาม ขอแค่มีความเป็นห่วง ช่วยแก้ปัญหา แคร์ความรู้สึกของเด็กนักเรียนบ้างก็พอ คุณครูจึงเปรียบเสมือนสร้างสะพานอันมั่นคง ให้เด็กข้ามไป แต่นั่นจะประสบความสำเร็จไม่ได้ หากเราขาดเครื่องมือที่ดีมาช่วยสนับสนุน Q-Parent